ผักสองหนาน พอได้กินอยู่ ผักก็ได้สองหนาน เก็บผักไปตื่มกันกับบักแตง เด็ดเอาไปหาได้สี่ห้ากำ ขายในบ้านพร้อมกับแมงจีซอน บักแตงพร้อม ผักพร้อม ครบวงจร ผักสองหนาน ผักกาดกะจ้อน หรือผักกวางตุ้ง ลวกกับป่นกบนี่ ห้วย หมดเมี่ยงมัน กำลังสิเป็นจุ่มดอก กำลังสิพองามๆ เบี้ยผักเจ้าของบ่ได้หว่านดอก ไปขอเบี้ยมาจากบ้านเชียน นำปาลีบ้านเชียนพู้น ให้มาแปะสองหนาน พอได้กิน ผักก็ได้ ทางนี้เป็นบักแตง บักแตงซุมนี้ปลูกไว้จักหน่อยก็สิเฮ็ดค้าง ซุมนั้นเก็บหมด ซุมนี้ก็สิได้ต่อกันพอดี ขายต่อกันไป มื้อละ 20 30 ก็เอา เป็นตาหวานคือหยังผักมึงดู แต่ยอดใหญ่ๆ ลวกกับป่นกบนี่ ว้าย กินหมดเมี่ยงมันเด้อ กับลาบปูก็แซ่บ ใส่อ่อมปูก็แซ่บ ชีวิตบ้านเฮา ปลูกผักปลูกมีพอได้กินได้ขาย บ่ได้ไปเฮ็ดหยัง บ่ได้ไปป่าอ้อย ไปเฮ็ดงานคือเพิ่น ส่ำนี่ละ หากินกุ้มปากเจ้าของนี่ละ สวัสดีเด้อ สวัสดีครับ